คุมขังนอกเรือนจำความหวังใหม่ ระบบยุติธรรมหรือประตูสู่ความลำเอียง ประเทศไทยกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในระบบยุติธรรม โดยในปี 2568 กรมราชทัณฑ์จะเริ่มใช้ระเบียบคุมขังนอกเรือนจำ ซึ่งเป็นนโยบายใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อลดความแออัดในเรือนจำ และส่งเสริมการฟื้นฟูผู้ต้องขังให้กลับคืนสู่สังคมได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้จะฟังดูเป็นนโยบายที่เต็มไปด้วยความหวัง แต่กระแสสังคมกลับเต็มไปด้วยความกังวลว่าระเบียบนี้อาจกลายเป็นเครื่องมือที่เอื้อประโยชน์ให้กับบุคคลบางกลุ่ม เช่นบุคคลที่มีชื่อเสียงหรือมีอิทธิพลทางการเมือง ประเด็นหนึ่งที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางคือยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีที่ถูกศาลพิพากษาจำคุก 5 ปี ในคดีโครงการรับจำนำข้าว หลายคนตั้งคำถามว่าระเบียบนี้อาจเปิดช่องให้เธอกลับมารับโทษในฐานะที่ไม่ถูกคุมขังในเรือนจำ และหากเป็นเช่นนั้นจริง จะส่งผลต่อความเชื่อมั่นในระบบยุติธรรมของไทยอย่างไร แม้พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมจะยืนยันว่ายิ่งลักษณ์ไม่เข้าเกณฑ์การคุมขังนอกเรือนจำเพราะมีโทษเกิน 5 ปี โดยผู้ที่เข้าเกณฑ์ดังกล่าวต้องมีโทษไม่เกิน 4 ปีกระนั้นหลายคนก็ยังไม่วางใจ หลายคนก็ยังไม่ไว้ใจฤทธิเดชขนาดชั้น 14 มีมาแล้ว ย้อนมาดูระเบียบการคุมขังนอกเรือนจำเป็นแนวคิดที่เกิดขึ้นจากความจำเป็นในการแก้ไขปัญหาความแออัดในเรือนจำไทย ปัจจุบันเรือนจำไทยรองรับผู้ต้องขังเกินความจุหลายเท่าตัว ส่งผลให้ผู้ต้องขังต้องอาศัยอยู่ในสภาพแออัด ขาดสุขอนามัยและขาดโอกาสในการฟื้นฟูพฤติกรรม วัตถุประสงค์หลักของระเบียบนี้ได้แก่การลดความแออัดในเรือนจำ โดยย้ายผู้ต้องขังที่มีคุณสมบัติเหมาะสม ไปยังสถานที่คุมขังอื่น เช่น บ้านพัก สถานศึกษา หรือสถานพยาบาล สนับสนุนการฟื้นฟูพฤติกรรมด้วยการให้ผู้ต้องขัง สามารถใช้ชีวิตในสภาพแวดล้อมที่ใกล้เคียงกับสังคม ลดภาระค่าใช้จ่ายของรัฐในการดูแลผู้ต้องขังในเรือนจำ สอดคล้องกับหลักสิทธิมนุษยชน โดยเฉพาะในกรณีของผู้สูงอายุ หรือผู้ป่วยที่ต้องการการดูแลเป็นพิเศษ แม้ระเบียบนี้จะมีเป้าหมายที่เหมาะสม แต่กระบวนการพิจารณาผู้ต้องขังที่ได้รับสิทธิ์กลับถูกตั้งคำถามเกี่ยวกับความโปร่งใสและความยุติธรรม เนื่องจากแต่งตั้งคณะกรรมการที่พิจารณาผู้ต้องขังที่ได้รับสิทธิ์ประกอบด้วยเจ้าหน้าที่จากกรมราชทัณฑ์และกระทรวงยุติธรรม แต่ไม่มีตัวแทนจากภาคประชาชน องค์กรสิทธิมนุษยชนหรือสื่อมวลชนเข้าร่วมทำให้เกิดความกังวลว่าการพิจารณาอาจขาดความเป็นกลางและโปร่งใส การขาดกลไกการตรวจสอบจากภายนอก ในปัจจุบันการตัดสินใจอยู่ภายใต้ดุลยพินิจของคณะกรรมการ ซึ่งอาจนำไปสู่ความลำเอียงหรือการเลือกปฏิบัติ โดยเฉพาะในกรณีที่เกี่ยวข้องกับผู้ต้องขังที่มีชื่อเสียงหรือมีฐานะทางสังคม นอกจากนี้ประเด็นทำให้ระเบียบนี้กลายเป็นดราม่าก็คือความเป็นไปได้ที่ยิ่งลักษณ์จะได้รับสิทธิ์คุมขังนอกเรือนจำหากเธอกลับมารับโทษในประเทศไทย หลายคนตั้งข้อสงสัยว่าระเบียบนี้ถูกออกแบบมาเพื่อเปิดช่องให้เธอหลีกเลี่ยงการจำคุกในเรือนจำหรือไม่ หากพิจารณาจากเงื่อนไขของระเบียบยิ่งลักษณ์อาจจะยังไม่เข้าเกณฑ์ผู้สูงอายุ และยังไม่ทราบว่ามีอาการป่วยรุนแรงด้วยโรคอะไร อย่างไรก็ตามต้องจับตาดูว่าทางกรมราชทัณฑ์จะออกหลักเกณฑ์อะไรเพิ่มเติมที่อาจนำไปสู่การเอื้อประโยชน์ให้ได้เข้าเงื่อนไขนี้ โดยคดีที่ถูกตัดสินเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับผลกระทบทางเศรษฐกิจระดับชาติ ซึ่งอาจถูกจัดในกลุ่มคดีร้ายแรงที่ไม่ควรได้รับสิทธินี้ หากยิ่งลักษณ์ได้รับสิทธิ์คุมขังนอกเรือนจำสังคมอาจมองว่าเป็นการปฏิบัติแบบ2มาตรฐานและตั้งคำถามถึงความยุติธรรมในกระบวนการยุติธรรมของไทยสุดท้ายแล้วอาจนำไปสู่การทำให้เกิดกระแสสังคมที่แตกแยกฝ่ายที่สนับสนุนยิ่งลักษณ์อาจมองว่าการคุมขังนอกเรือนจำเป็นสิ่งที่เหมาะสมเนื่องจากเธอไม่ได้กระทำผิดในคดีอาญาร้ายแรงหรือคดีที่มีความรุนแรงทางกายภาพแต่ฝ่ายที่คัดค้านอาจมองว่าการให้สิทธินี้เป็นการเอื้อประโยชน์ให้ไม่ต้องเข้าคุกเหมือนพี่ชายตัวเองที่ชื่อทักษิณชินวัตรหรือไม่และยิ่งเกิดในยุครัฐบาลเพื่อไทยด้วยจึงไม่อาจหลีกเลี่ยงข้อโต้แย้งนี้ซึ่งอาจขัดต่อหลักการยุติธรรมโดยข้อเสนอเพื่อสร้างความโปร่งใสเพิ่มตัวแทนจากภาคประชาชนการเชิญตัวแทนจากองค์กรสิทธิมนุษยชนนักกฎหมายหรือสื่อมวลชนเข้าร่วมในคณะกรรมการจะช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือและความโปร่งใสในกระบวนการพิจารณาเปิดเผยกระบวนการพิจารณาและจัดทำรายงานเกี่ยวกับเกณฑ์การพิจารณาและผลการตัดสินใจจะช่วยลดข้อครหาและสร้างความเชื่อมั่นในระบบยุติธรรมกำหนดเกณฑ์ที่ชัดเจนและความโปร่งใสระบุเกณฑ์การพิจารณาเช่นสุขภาพอายุพฤติกรรมระหว่างคุมขังและประเภทของคดีที่ไม่สามารถรับสิทธิ์ได้อย่างละเอียดและจัดตั้งกลไกอุทธรณ์ผู้ต้องขังที่ไม่ได้รับสิทธิ์ควรมีช่องทางในการอุทธรณ์หรือร้องเรียนถึงความไม่เป็นธรรมในกระบวนการพิจารณาระเบียบคุมขังนอกเรือนจำเป็นความพยายามที่ดีในการปรับปรุงระบบราชทัณฑ์แต่ความสำเร็จของระเบียบนี้ขึ้นอยู่กับการดำเนินการที่โปร่งใสและยุติธรรมหากกระบวนการพิจารณาถูกมองว่าเลือกปฏิบัติหรือเอื้อประโยชน์ให้กับผู้ที่มีชื่อเสียงเช่นยิ่งลักษณ์ระเบียบนี้อาจกลายเป็นชนวนความขัดแย้งที่สร้างความแตกแยกในสังคมในทางกลับกันหากกรมราชทัณฑ์สามารถพิสูจน์ได้ว่าระเบียบนี้สร้างประโยชน์แก่ผู้ต้องขังทุกคนอย่างเท่าเทียมก็จะช่วยเสริมสร้างความเชื่อมั่นในระบบยุติธรรมและเป็นก้าวสำคัญในการปฏิรูประบบราชทัณฑ์ของไทย